2.1 นะครับ ตรีโกณบฝ 2.1 ข้อ 10 ข้อใหญ่คือข้อ 13 ไปดูข้อย่อยข้อ 3 นะครับ ยังคงรูปเดิมอยู่ ตรงนี้คือมุม C มุม A มุม B ด้าน A ด้าน B ด้าน C เล็ก และโจทย์ข้อ 3 ย่อยเขาให้มาว่าถ้า A มันคือ 5 ความยาว A เล็กมันคือ 5 แล้วก็ความยาวด้าน B มันคือ 12 จงหา sin A ว่าเท่ากับเท่าไหร่ มาดู ถ้าเป็นรูปนี้เขาให้ A มาแล้ว ตรงนี้คือ 5 ให้ B มาแล้วคือด้านนี้คือ 12 A B C อยากได้ sin A อยากได้ sin A sin เกิดจากอะไรครับ ข้ามส่วนชิดถูกไหมเอ้ย ข้ามส่วนนะ ไม่ใช่ ข้าม
ด้านข้าม
ส่วน
ส่วนฉาก
ฉาก เอ้า ฉากไม่มีนี่ข้อนี้ ไม่ได้ให้ค่าฉากมานี่ ได้ให้ด้าน ถ้าพูดถึง A ให้ด้านข้าม A มา ให้ด้านข้ามมา ให้ด้านชิดมา แต่ยังไม่ได้ให้ด้านฉาก ต้องสร้างเองซะแล้ว ต้องหาเอง แต่เห็นเลขแวบๆ เราเคยท่อง 3 4 5 5 12 13 อ้าว โป๊ะเชะพอดีเลย 5 12 13 ที่เราท่องไว้ใช่ไหม จะมีด้าน 5 12 13 ด้วย 5 12 และ 13 คือตรงข้ามฉากพอดีเลย เพราะนั้นตรงนี้เรารู้อัตโนมัติว่ามันคือ 13 อ้าวพอฉันจบรายการนี้จบ ด้านข้ามของ A คือ 5 ด้านฉากก็คือ 13 ตอบ5ส่วน13
อ๋อ วอ
ข้อ 4 ให้อะไรมาบ้าง ข้อ 4 ให้
คอส
cos
บี
b มาเท่ากับเศษ2ส่วน3 ให้ a มาเท่ากับ 5 ถามว่า c เท่ากับเท่าไหร่ ให้ a มาคือ 5 ถ้าตรงนี้คือ a ตรงนี้คือ b ตรงนี้คือ c ให้ด้านตรงข้าม a มาคือ 5 cos b ที่ได้2ส่วน3เนี่ยมันเกิดจาก cos มันคือชิดใช่ไหม ชิดส่วนฉาก ชิดส่วนฉาก ได้2ส่วน3เพราะฉะนั้น ครูยกอันนี้เป็นหน้าถัดไปนะ หน้าไม่พอแป๊บหนึ่งนะ เอา อ้าว เกเรแล้วนี่ไม่ยอมวางให้ มานี่เลยแล้วกันโอเคครับ ดูหน้าถัดไปนะครับ ตอนนี้ก็คือว่า เราได้ cos เราได้ว่า2 cos b มันคือ2ส่วน3ที่โจทย์ให้มันเกิดจากชิดส่วนฉาก ถ้าอ้างมุม b ด้านชิด มันคือ5อ้าวได้ละเพราะฉะนั้น2ส่วน3เท่ากับชิดซึ่งก็คือ5ส่วนด้านฉาก คือตรงข้าม c เขาเรียก c เล็กเพราะนั่นคือ5ส่วน c เล็ก สมการได้มาอย่างนี้ทำไงครับ ตัวแปรอยู่ข้างล่างกลับเลย กลับขวา ซ้ายก็กลับด้วยเป็น3ส่วน2เพราะฉะนั้นตัว c เดียวก็ย้าย5จากข้างล่างก็ไปคูณฝั่งบนก็เป็น3คูณ5ส่วน2 3 5 15 15ส่วน2ถ้าเอาเป็นทศนิยมก็เป็น 7.5 ตอบ เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าไซน์ของมุมใดก็ตาม ชิดอะไรข้าม ส่วน ฉาก คอสของมุมอะไรก็ตามคือ ชิดส่วนฉากต้องให้แม่น แทนของมุมอะไรก็ตามที่จะคุยกันก็คือ ข้ามส่วนชิด ให้ต้องให้แม่นเลยตัวนี้ ตัวเนี้ยไม่แม่นไม่ได้เลยไม่แม่นแล้วมีปัญหาแน่นอนแล้วทีนี้ นะครับ ต่อไปข้อ5ข้อ5ให้ A มาคือ4ให้ C มาคือ6แล้วถามว่าแทน B เท่ากับเท่าไหร่ วาดรูป ตรงนี้คือมุม C มุม A มุม B เขาให้ด้าน A คือ4ก็คือตรงข้ามมุม A ยาว4ตรงข้ามมุม C ยาว6ไม่รู้ตัวนี้ ถามว่าไม่รู้ตัวนี้เนี่ยต้องการรู้ไหมเช็คก่อน แทนของมุม B ก็เกิดจากแทนคืออะไรนะ Tan ก็คือข้าม ส่วน ชิด ข้ามมุม B โอ้ต้องรู้จะๆเลยเนี่ยไอตัว question mark ที่เราอยากรู้เนี่ย หารด้วยด้านชิดคือ 4 ต้องหา question mark จดก่อนครับเร็ว ยังไงต้องหา question mark ให้ได้ tan B เท่ากับข้ามส่วนชิด tan ก็คือข้ามส่วนชิด เราก็มาดูว่าอ้างมุม B ข้ามมุม B ก็คือไอ้ด้านที่ไม่รู้นั่นแหละ ส่วนชิดคือรู้แล้วมันคือ 4 เพราะนั้นปัญหาเราคือต้องหาไอ้ด้านที่ไม่รู้ นี่คือปัญหาเรื่องความยาว ปัญหาเรื่องความยาวบนพีทาโกรัสบอกว่าตรงข้ามมุมฉากอยู่คนเดียวแล้วยกกำลังสองไป ใช่ไหมเป็นกรณีที่สอนอยู่ ตรงข้ามมุมฉากอยู่คนเดียวแล้วยกกำลังสองไป จะเท่ากับ ที่เหลือยกกำลังสองบวกกัน เอามาดู 6 6 36 question mark ยกกำลังสองไว้ก่อนไม่ต้องรู้ 4 4 16 เพราะ question mark ยกกำลังสองถ้าอยู่คนเดียวก็ย้าย 16 มาลบ สิ่งที่เราอยากจะรู้ 36 ลบ 16 ได้ 20 question mark ยกกำลังสองได้ 20 เอาล่ะ แล้วจะหาไงล่ะ เลขอะไรเหมือนกัน 2 ตัวคูณกันได้ 20 วิธีการถ้าหาไม่ได้ก็บอกว่า question mark ตัวเดียว ก็เอา 20 มาถอด square root ที่เรื่องที่เรา เนี่ยนะจำภาพนี้ไว้ดีนะ เมื่อมันยกกำลังสองได้ 20 แล้วเรานึกไม่ออก เราก็ยกภาระการถอด square root ให้กับมันแทนไปเลย เพราะนั้นถัดไปก็คือเราก็มาเรียนรู้เรื่องถอด square root ทำไง 20 มาดู 20 แยกล่างได้เป็น4คูณ5 4 แยกได้เป็น2คูณ2ดังนั้น square root 20 ก็แยกได้เป็น2คูณ2คูณ5ถูกไหมครับ เหมือน 2 ดึงไปข้างนอก 1 ก็เป็น2 square root 5 เท่ากับ question mark เพราะฉะนั้น question mark ของเราตรงนี้คือ2 square root 5 เพราะฉะนั้นตรงนี้แทน b เพราะฉะนั้นสรุปตอนจบ แทน b ที่เขาอยากได้ก็เท่ากับ2 square root 5 ส่วน 4 4 เหมือนกับเลขนำ2นี่คือนำเลขนำหน้า square root 4 เหมือนเลขนำเหมือนกันเพราะนั้นทำกันได้2 1 2 2 2 4 เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ square root 5 ส่วน 2 ครับ โอเคนะ